พอดียูฝากมาให้ เดี๋ยวบอกนิดนึงยูเนี่ยคือยูลูกชิ้นปลานะคือเขาขายลูกชิ้นปลาเนี่ยอยู่ที่เยาวราช แล้วร้านเขาดังมากปรากฏว่ามีวันหนึ่งเนี่ยทางญี่ปุ่นเนี่ยมาขอเหมาหนังปลาไปเขาก็งงว่าเหมาไปทำไมว่าหนังปลาอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าญี่ปุ่นเนี่ยเอาไปทำเป็นคอลลาเจนเพื่อให้กินแล้วดูดซึมดีเป็นหนังปลาอะไรอย่างเงี้ยยูมันก็แบบอ้าวก็เลยอยากจะทำบ้าง ปรากฏหนังปลาไม่มีแล้วจ้าก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไปเอาก้างปลาเนี่ยหรือกระดูกปลาเนี่ยเอามาทำเป็น snack จะมาทอดกรอบๆแล้วก็ขาย ปรากฏหลังจากนั้นมีการเอาไอ้กระดูกปลากับไอ้ก้างปลาเนี่ยไปวิจัย จนกระทั่งไปเจอว่ามันสามารถดูดซึมได้แล้วไปเกี่ยวข้องแล้วก็ไปช่วยเหลือเรื่องราวของพวกข้อตามกระดูกพวกปวดหลงปวดหลังพวกอะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆเนี่ยมันเป็นแคลเซียมหนังเนี่ยหนังปลาเนี่ยนะเป็นคอลลาเจนแต่ว่ากระดูกปลาเนี่ยคือแคลเซียมชั้นดีเขาก็เลยได้มีการระดมทุนนะเปิดโรงงานขึ้นมานะแล้วก็ทำเนี่ยแหละมาเป็นเนี่ย UNC เนี่ยนะผมก็กินอยู่บ่อยๆ ก็เลยกล้าที่จะพูดได้เหมือนกัน แน่นอนว่าที่มันมั่นใจได้คือมันทำมาจาก ก้างปลา
กลางป่า
ทะเลน้ำลึกเป็นแบบธรรมชาติจริงๆนะฮะแล้วมันก็ดูดซึมได้ดี คนที่แบบมีเรื่องของการปวดหลังปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเหมาะมากก็ดูดซึมได้ดี แต่ว่าถ้ากินคู่กับตัวนี้จะดีมากนี่
โปรจอย
อันนี้ก็คือเป็นโปรจอยเนี่ยนะโปรจอยเขาเรียกโปรจอยนะ
โปรจอยค่ะ
คนที่แบบปวดอันเนี้ยกินดีไอ้พวกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะ คุณผู้หญิงที่ใส่รองเท้าส้นสูงอะ
ใช่ช่วยได้ดีเลยพี่เพราะมันต้องยืนนานๆไง
ไอ้ที่แบบก๊อบแก๊บ ลองกินดู คือ ผมว่ามันน่าจะช่วยได้ดีเลยแหละ